สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ มาฮอดแล้วครับนี่ครับ สถานที่หน้างานคืนนี้ครับ ทำการแสดงอยู่ในโรงเรียนนะพี่น้องเด้อ บ้านงานครับ โรงเรียนบ้านห้องข่า หนองเสือใต้ ยินดีต้อนรับ สนามหน้าโรงเรียนครับ พี่น้องป้องปาย โอ้ย เช้าๆ อยู่ครับพี่น้อง เพิ่งจะ 7 โมงกว่าๆ เกือบ 8 โมงแล้ว เข้ามาเบิ่งสนามก่อนนะครับ พี้ล่ะ เอ้ย สนามทำการแสดงคืนนี้ไงง่องอีกคือเก่า เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่าจะให้ตั้งเวทีทางพี้ครับ เบิ่งแล้ว เพราะว่าร้านค้าร้านขายอยู่ทางพี้ โรงเรียนบ้านห้องข่าครับ โอ้ พี้ปลั๊กไฟ มาติดตามครับว่าเพิ่นสิให้ตั้งทางใด โอ้ สนามสุดยอดเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ย น่าจะตั้งเวทีทางพี้ หันหน้าไปพุ้นล่ะครับ ผมว่า เจ้าภาพเพิ่นให้ตั้งเวทีทางไหนล่ะครับ เจ้าภาพให้ตั้งเวทีทางพี้บ่ อ๋อ หันหน้าไปพุ้น ครับ นี่นะครับ เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้วนะครับ ทางพี้เพิ่นบ่มีร้านค้า เพิ่นสิมีร้านค้าทางข้างพี้ อ้อมมาพี้ ก็เลยต้อง ครับ ก็เลยต้องถามเพิ่นครับว่าเพิ่นตั้งร้านค้ามาทางไหนนะครับ นี่เป็นล็อก เป็นล็อก เพิ่นตั้งล็อกไว้เลยครับ ล็อกที่ 1 ล็อกที่ 2 3 4 5 6 พุ้น ตั้งล็อกร้านค้าไว้นะครับ เอาฮู้ทิศฮู้ทางแล้วครับวันนี้ครับ รอแต่รถ ทีมงานคอนวอยมาซั่นตั๊ว พู้น ลูกพี่ข้อย ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว เอ้า ว่ากัน พี่น้อง เอาไง ไง ไง ไงงอง เออ แดนเซอร์แถว A ครับ แดนเซอร์แถว A สุดยอด
ขี้ฝุ่นแม่ เมื่อคืนแม่ จนว่าไอเลย
โอ้ย บักคัก โอ้ สุดยอดครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำโอเพ่นแอร์ พี่น้อง ดู เอ้ย บักคัก เอ้ย สนุกแท้ มื้อแลงนี่ โอ้ ปาโป่งก็มีเด้อนี่ ปาโป่ง ทีมงานแอดมินก็ โอ้ย เพิ่นมาฮอดหน้างานตั้งแต่มื้อคืนพุ้นตั๊ว ทีมงานแอดมิน ครับ แอดมิน มาหา นอนอะไรเด้อ นอนอะไรเด้อ
ยังสิโหลดคลิปครับ
นั่น แต่จะคลิปแล้วมื้อนี้
คลิปที่ 2 นี่กำลังเลย คลิปแรกไปแล้วครับ ลงให้พี่น้องได้เบิ่ง
ใส่เบิ่งดู
สถานที่หน้างานครับ นี่คลิปแรกครับ ไปคุยกับท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยเพิ่นทางงานครับ เป็นงาน
งานหยังนี่
งานในเพิ่นบอกว่าฉลองพระธาตุ แล้วก็ฉลองกุฏิ แล้วก็บุญพระเวทเทศน์มหาชาติครับ มื้อนี้เพิ่นสิเทศน์ครับ เทศน์มหาชาติมื้อนี้
ร่วมกันเลย
ครับ เทศน์บ่ขาว เทศน์แหล่เพิ่นว่า
ครับ เทศน์แหล่หมายความว่าไงวะ
เทศน์บ่ขาว
เทศน์บ่ขาว
สุดสุดสั่งฟังไว้ถ้วน โอ้ สำนวนก่อนมหาชาติไปจังซี่นะครับ โอ้ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง FC
รถแอดมินมาฮอดจักโมงนี่
มาแต่ 6 โมงครับ 6 โมง 20 มาฮอดหน้างานครับ
เอา คือจังมาฮอดช้าแท้
ฮอด ผมพอดีผมไปซักเสื้อผ้านะ
โอ้ มื้อคืนนี่
แม่น
ออกจากงานอยู่นั่นตีใด ตี 2
ตี 2 กว่าๆ ตี 3 ตี 2 กว่าๆ ตี 3
เพิ่นเลยพาแวะซักเสื้อผ้า
ครับ ไปส่งศิลปินพักผ่อน ส่งน้อง
เออ
พักผ่อนแล้วก็ผมไปซักผ้าอยู่หม่องปั๊ม ปตท. เทคนิค
เออ
ครับ แล้วก็เข้ามาหาหน้างาน 6 โมง ซักผ้าตี 5 นั่นแหละ ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งก็แล้วครับ
ครับ นี่ครับ ทีมงานแอดมินผู้เดินทางล่วงหน้า
มาลงกับญาติพี่น้องบ่ฮู้เนาะ ว่าสถานที่เป็นจังใดหม่องใด ผมก็เลยลงไปแต่เช้าแล้วคลิปหนึ่งแบบนี้
เพิ่นเดินทางล่วงหน้าตั๊ว ถ่ายคลิปแต่เช้าให้แฟนคลับ FC เบิ่ง และอีกอย่าง เดินทางแต่เช้า มาล่วงหน้าแต่เช้า มาหาไวไฟไว้แต่เช้าตั๊ว อันนั้นแหละสำคัญ เพราะว่าหยังเพื่อพี่เพื่อน้องก็
มื้อนี้ผมคุยกับผู้ช่วยเพิ่นไว้แล้ว คันของประชารัฐตายก็คือมีของเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
เจ้
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับประชารัฐนะครับ บ้านผู้ใหญ่บ้านตรงข้ามศาลาเลยครับ
เนี่ย
ครับผม
โอ้
พอดีเลย คันมื้อนี้ไวไฟตายก็คือของผู้ใหญ่บ้านต่อครับ
โอ้ นี่ได้มาหาดีจังซี่เองครับ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อ
<laughs> ผมต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อบี้แหละครับ
เออ ฝากเนื้อฝากตัวกับมหาล่ะ
พ่อบี้มีของดีหลาย
ของดีอยู่ไส
ในโตนี่แหละผมฮู้อยู่
<laughs>
หลายอย่างแฮง ก็แต่ว่าถือหนักๆก็คือมีอย่างหนึ่งแหละ ผมเห็นอยู่ ฮู้ในใจ
ฮู้ในใจ
ไปในโตก็
ไปในโตครับ จังซี่ล่ะ จังได้เข้าใกล้พระเกจิอาจารย์หลายๆ
ครับ ไปไสมาไสเพิ่นก็ทักกระท้วงตัว
เออ พระเกจิอาจารย์เพิ่นก็เบิ่งแยงเขาตัว โอ้ มาแล้วครับ รถห้องน้ำ
ครับ
โอ้ มาขายหยังคือของหลายแต่เนาะเนาะ
พอดีซุมื้อนี้บ่ได้ไปได้หมอลำมาเด้อ
ยังล่ะครับ เอาลูกบ่
เอาลูก แล้วก็หาเก็บขวดขาย
โอ้ ดีครับ
หาเก็บขวด หาเก็บพลาสติกขายครับ
การเลย
เออ
ผมหาไปหาผมก่อน
เอา พุ้นปักอยู่พุ้นน่ะ ไก่กกม่วงพุ้นละ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับ อย่าลืมจะผ่านมาแรงครับ บ้านห้องข่า บ้านห้องข่า แล้วก็อิหยังก็ เดี๋ยว
โรงเรียน
บ้านห้องข่า หนองเสือใต้นะครับ เออ
หนองเสือตาย
เออ หนองเสือตายนะครับ
เสือตาย
ตำบลคำหยังก็
ตำบล
น้ำคำใหญ่ที่ยังอยู่เนี่ย
เดี๋ยวครับ กำลังดู ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร
นั่น ฝากพี่ฝากน้องครับ แล้วก็ในเรื่องพาครับ กลุ่มปิด มีเหมือนเก่าเหมือนเดิม ฝากไปเบิ่งแยงอยู่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ซีบีบ่เว้าหยังหลาย บอกพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณยอดกดซับสไครบ์เด้อ 99,100 เมื่อเช้านี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ